สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand ในเกม Summoners War Chronicles นะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร Collapse นะครับหนึ่งใน แปด ที่ผมคิดว่าถูกใจผมที่สุดแล้วนะครับเจ้าตัวละครตัวนี้ก็คือเจ้ากาโร่นั่นเองนะครับผมตัวละครนี้เนี่ยใช้งานได้ทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาแนะนำนะครับทั้งวิธีการปั้นตัวละครนะครับ status แนะนำวิธีการนำไปใช้งานนะครับผมว่ามีความเก่งกาจอย่างไรบ้างนะครับผมเอาละเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
อันดับแรกเรามาเริ่มต้นที่ตัวละครที่จะมารีวิวในวันนี้ก่อนนะครับผมเป็นกาโร่ห้าดาวธาตุน้ำนะครับพลังต่อสู้ตอนนี้ผมดันขึ้นมาได้ประมาณ หนึ่งแสน แล้วนะครับ status คร่าวๆเนี่ยจริงๆแล้วยังสามารถไปต่อได้อีกนะแต่ว่าอันนี้พอดี rune ผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็เลยได้แค่นี้นะครับก็พลังโจมตีนะครับ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับผม defense หนึ่งพันแปดร้อย เอช พี สี่หมื่นแปดพัน จริงๆอันนี้น้อยไปนะครับผมผมแนะนำว่า เอช พี เนี่ยดันจริงๆเนี่ยสัก หกหมื่น บวกๆเนี่ยน่าจะเป็นไปได้อยู่นะครับ Attack Speed หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ Crit Rate เจ็ดสิบสี่จุดสาม อันนี้ก็แนะนำว่ายืนพื้นอย่างน้อยก็ขอให้เป็น เจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับแต่ว่าใครจะได้มากกว่านี้เนี่ยก็แล้วแต่ rune นะครับแล้วก็ crit damage อันนี้ก็ได้มา สองร้อยยี่สิบ นะครับจริงๆก็แนะนำ สองร้อย บวกๆแม่นยำเอฟเฟกที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต้านทาน สามสิบสาม แม่นยำ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วก็หลบหลีก ยี่สิบสอง นะครับต่อมาก็จะมาแนะนำในส่วนของ skill นะครับผมตอนนี้ผมอัพ skill ตันหมดแล้วนะครับผมก็เริ่มกันที่ skill โจมตีธรรมดานะครับอันนี้เต็มเลเวลห้าก็ทำ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Attack นะครับไม่มีความสามารถพิเศษอะไรต่อมา skill ที่สองนะครับอันนี้เป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยว หก ฮิตนะครับผมแล้วก็ damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตาม เอช พี สูงสุดของตนด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยิ่งตัวละครมี เอช พี ปัจจุบันน้อยเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำ damage เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับแล้วก็ขออธิบายความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของกาโร่นิดนึงก็คือกาโร่เนี่ยมันจะมีการเก็บ stack เฉพาะตัวของมันนะครับแล้วก็เมื่อ stack ครบสิบนะครับมันจะอยู่ในสภาพปลุกพลังนะครับสังเกตง่ายๆก็คือผมมันจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตอนที่อยู่ในสภาพปลุกพลังเนี่ย skill โจมตีนี้เนี่ยมันจะทำ damage เพิ่มเติมตามสัดส่วน เอช พี ที่เสียไปมากขึ้นนะครับจากปกตินะครับถ้าเป็นร่างหัวขาวไม่ได้แปลงร่างเนี่ย เอช พี เสียไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะทำ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคำนวณง่ายๆก็คือถ้า เอช พี ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำ damage ได้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พออยู่ในร่างหัวแดงนะครับ เอช พี ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำ damage ได้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจะทำ damage จากสัดส่วน เอช พี ที่เสียไปได้มากขึ้น สอง เท่าในร่างหัวแดงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแบบลึกๆกันนะครับอันดับแรกเลย skill นี้เนี่ยมันจะลด เอช พี สูงสุดของตัวเองด้วยนะครับก็คือเสียเลือดนะครับผมก็จะลดครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้นะครับผมแล้วก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือไอ Stack ที่ใช้ในการแปลงร่างเนี่ยนอกจากที่จะได้รับ damage จากศัตรูแล้วก็จะเก็บ stack แล้วเนี่ยการใช้ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการลด เอช พี ตัวเองใช่ไหมครับมันก็จะได้ stack ด้วยนะครับแล้วก็ต่อฮิตนะครับจะทำ damage อันนี้ที่เลเวลห้านะ เจ็ดสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกกับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี สูงสุดของตนนะครับยิ่ง Max เอช พี เยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งตีแรงเท่านั้นนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับที่มันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะครับอันดับแรกคือในร่างปกตินะครับทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ เอช พี เสียไปจะเพิ่ม damage ที่ทำได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกก็คือว่าถ้าเลือดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อมานะครับอันนี้ที่ผมบอกว่าถ้าอยู่ในสภาพหัวแดงนะครับมันจะเปลี่ยนนะครับจากที่ปกติ เอช พี ลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ damage ที่ทำได้เพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในร่างหัวแดงเนี่ย เอช พี ลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่ม damage ที่ทำได้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกคำนวณง่ายๆก็คือถ้าสมมติเลือดลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำ damage ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถพิเศษที่เจ๋งมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อใช้ผ่านผูกพันธจิตในสภาพปลุกพลังเพิ่ม mana หนึ่งหน่วยด้วยตรงนี้ย้ำนิดนึงนะครับต้องใช้ผ่านพันธจิตหรือว่าตัวละครลิงก์นั่นเองนะครับแล้วก็อยู่ในสภาพหัวแดงด้วยถึงจะได้ mana คืนนะครับในกรณีที่ได้ mana คืนนะครับ skill นี้เนี่ยมันใช้ mana สามหน่วยนะครับมันก็จะเป็นการใช้สามแล้วก็บวกหนึ่งนะครับก็คือรวมๆแล้วเนี่ยจริงๆมันใช้ mana แค่ cost สองเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าตอนที่ mana cost มีแค่สองเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะมันจะต้องรอให้เต็มสามแล้วมันจะบวกขึ้นมาให้หนึ่งนะครับต่อมาใน skill โจมตีที่สองนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill โจมตีหมู่นะครับสามฮิตนะครับแล้วก็จะมีความสามารถพิเศษคล้ายๆกับ skill แรกนะครับก็คือว่าทำ damage ตามสัดส่วน เอช พี สูงสุดของตนด้วยแล้วก็มีความสามารถเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อโจมตีนะครับจะฟื้นฟู เอช พี ตามสัดส่วน damage ที่ทำได้นะครับผมก็คือตีดูดเลือดนั่นเองแล้วก็ที่เจ๋งที่สุดก็คือว่ายิ่งเป้าหมายที่ถูกโจมตีด้วย skill นี้มีมากเท่าไหร่นะครับจะดูดเลือดได้มากขึ้นเท่านั้นเดี๋ยวผมพาไปทดสอบให้ดูนะครับนอกจากนี้นะครับตอนที่โจมตีดอกสุดท้ายเนี่ยจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดหวาดกลัวด้วยนะครับความสามารถพิเศษนะครับก็คือเมื่อใช้ skill นี้ในร่างปลุกพลังหรือว่าร่างหัวแดงนะครับแต่ละฮิตเนี่ยจะมีโอกาสปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังของเป้าหมายและลด defense ด้วยนะครับ skill นี้เนี่ยมันโจมตีสามฮิตใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสูงสุดจะมีโอกาสปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังได้สามอันแล้วก็ลด defense ได้สาม stack นะครับแล้วก็ถ้าใช้ในสภาพผูกพันธจิตก็จะได้รับ mana คืนคล้ายๆกับ skill โจมตีอันแรกด้วยนะครับต่อมามาดูรายละเอียดนะครับผมต่อฮิตเนี่ยทำ damage หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ก็คือสามฮิตคูณสามเข้าไปตรงนี้นะครับนอกจากนั้นยังเอา เอช พี สูงสุดมาคำนวณด้วย ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับแล้วก็มีการดูด damage ที่ทำได้นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเพิ่มเป็นเลือดตัวเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีโอกาสนะครับที่จะติด fear นะครับผมโอกาสพื้นพื้นฐานโอกาสพื้นฐานอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หวาดกลัวอยู่ที่แล้วก็ติด fear อยู่นะแล้วก็ความแล้วก็ระยะเวลาของการติด fear อยู่ที่ สี่จุดห้า วินาทีนะครับแล้วก็บรรทัดนี้เขาบอกว่าเมื่อใช้ผูกแล้วก็ต่อมาก็คือเมื่อผูกเมื่อใช้ผ่านการผูกพันธจิตหรือว่าตัวละครลิงก์เนี่ยก็จะได้ mana หนึ่งหน่วยแต่ว่า skill นี้เนี่ย cost สี่นะครับก็คือใช้สี่คืนหนึ่งนั่นเองต่อมาก็จะเป็นการโจมตีที่อยู่ในสภาพปลุกพลังหัวแดงนะครับผมมันก็จะมีการเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นการปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังแล้วก็ลด defense ระดับหนึ่งนะครับสูงสุดสามฮิตก็คือสามารถปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังได้สามอันแล้วก็สามารถลด defense เกราะแตกได้สาม stack นั่นเองต่อมาเป็น passive ของกาโร่นะครับคือเป็น passive ที่ unique มากๆ แล้วก็ทำให้กาโร่เป็นตัวละครที่ชนได้เป็นแท้งที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ สามารถยืนเป็นแถวหน้าได้เลย แต่ว่าตรงนี้เนี่ย text มันยาวนิดนึง เดี๋ยวผมจะค่อยๆ break down ให้ทีละส่วนนะครับ อันดับแรกกาโร่เนี่ยจะได้รับ damage ลดลงตามสัดส่วน เอช พี ที่เสียไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า เอช พี ของกาโร่เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ที่ได้รับเนี่ยก็จะลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน นอกจากนั้นนะครับเมื่ออยู่ในร่างธรรมดานะครับร่างหัวขาวนะครับแล้วได้รับความเสียหายนะครับเมื่อ damage เท่าอัตราส่วนที่กำหนดเนี่ยเอฟเฟกต์ความน่าสะพรึงกลัวหรือว่าก็คือ buff สีม่วงที่เป็น buff เฉพาะตัวของกาโร่มันจะเพิ่มขึ้น มีข้อแม้นิดนึงนะ เป็นจุดอ่อนของกาโร่เลยนะครับ ก็คือหากถูกทำให้เหม่อลอยเอฟเฟกต์ความน่าสะพรึงกลัวจะ reset แล้วก็หายไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนที่สำคัญมากนะครับ ใครที่เจอกาโร่เนี่ยสามารถเอาตัวละครที่มีพวกเหม่อลอยไปเล่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคียวลมหรือว่าอีฟริตไฟประมาณนี้นะครับแล้วก็เมื่อเอฟเฟกต์ความน่าสะพรึงกลัวถึงระดับสูงสุดก็คือระดับ สิบนะครับ มันจะปลดเอฟเฟกต์ลดพลังทุกอันที่ตนมีล้างหมดทั้งหัวเลยนะครับ ล้างแค่ตัวเองนะไม่ได้ล้างเพื่อน นอกจากนั้นก็จะใช้ Evil Deed ก็คือการแปลงร่างเป็นร่างหัวแดงนั่นเอง สถานะในร่างหัวแดงนะครับก็คืออันดับแรกก็คืออัปเกรด skill โจมตีหนึ่ง skill โจมตีสองนะครับอย่างที่เราอธิบายไปแล้ว นอกจากนั้นเนี่ยยังทำ damage เพิ่มขึ้นอย่างมากอีกด้วย แล้วก็ยังมีภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์ ซี ซี อีกต่างหากนะครับผมโอ้โหยืนชนเป็นแถวหน้าสบายเลยนะครับถึกด้วยแรงด้วยกัน ซี ซี ล้าง buff ทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าระยะเวลาของเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะอยู่แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับเมื่อความน่าสะพรึงกลัวหายไปจนหมดสภาพปลุกพลังก็จะหมดนะครับก็กลับมาเป็นร่างหัวขาวเหมือนเดิม มาต่อกันที่รายละเอียดด้านล่างนะครับต่อ เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ตนเสียไปลด damage ที่ได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็อย่างที่บอกถ้า เอช พี เหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ที่ได้รับก็จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นนะครับเอฟเฟกต์ความน่าสะพรึงกลัวที่เป็น buff สีม่วงเฉพาะตัวของมันนะครับมันจะเพิ่มขึ้นหนึ่งทันทีนะเมื่อเข้าสู่การต่อสู้นะครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อตัวละครกาโร่เนี่ยได้รับความเสียหายไม่ว่าจะเป็นความเสียหายจาก skill โจมตีของตัวเองหรือว่าความเสียหายจากศัตรูก็ตามและเมื่อเอฟเฟกต์ความน่าสะพรึงกลัวถึงระดับ สิบ ก็จะปลดเอฟเฟกต์ลดพลังของตัวเองทั้งหมดนะครับแล้วก็แปลงร่างเป็นร่างหัวแดงหนึ่งครั้งนี่แล้วก็เมื่ออยู่ในสภาพปลุกพลังนะครับหรือว่าร่างหัวแดงเนี่ยเพิ่ม damage ที่ทำได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังมีภูมิคุ้มกัน ซี ซี นี่แล้วก็ในส่วนนี้เป็นระยะเวลาของเอฟเฟกต์ร่างปลุกพลังหัวแดงนะครับเขาบอกว่าทุกๆสามวินาทีที่อยู่ในสภาพปลุกพลังจะลดความน่าสะพรึงกลัวลงหนึ่งระดับยกตัวอย่างคุณอาจจะมี stack ม่วงอยู่สิบ stack นะครับตัวนี้ก็คูณสามไปนะครับก็คือสูงสุดได้ที่สามสิบวินาทีนั่นเองแล้วก็ตรงนี้นะครับกาโร่นะในตอนที่มันแปลงร่างนะครับในแอนิเมชันแปลงร่างนะครับมันจะเป็นอมตะแล้วก็มีภูมิคุ้มกันมีภูมิคุ้มกันนี่ก็คือเสมือนมี buff ปีกนะครับก็คือตอนที่มันกำลังแบบเอฟเฟกต์แปลงร่างเนี่ยจะไม่มีใครทำอะไรมันได้เลยนะครับโคตรเจ๋งเลยนะฮะต่อมาที่ skill ultimate นะครับอันนี้ก็คือเป็น skill ที่อัปเกรดมาจาก skill หมู่นะครับจากเดิมเนี่ยที่เคลื่อนที่แล้วก็โจมตีศัตรูในระยะสามครั้งนะครับก็เพิ่มมาเป็นห้าครั้งนะครับแล้วก็ทำ damage ตามสัดส่วน เอช พี สูงสุดของตนเหมือนเดิมฟื้นฟู เอช พี ตามสัดส่วนที่ทำได้ก็คือดูดเลือดเหมือนเดิมแต่ละฮิตนะครับมีโอกาสปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังหนึ่งอันของเป้าหมายด้วยนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยการโจมตีครั้งสุดท้ายจะทำให้ศัตรูในขอบเขตหวาดกลัวนะครับต่อฮิตนะครับผม damage ที่ทำได้เนี่ยก็คือเพิ่มมาเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าฮิตนะก็ประมาณ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ คร่าวๆนะครับบวกกับ เอช พี สูงสุดของตนเนี่ยเอามาคำนวณอีก หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มมาจาก ห้าจุด หกเปอร์เซ็นต์ ดูด damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังอันนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยมันโจมตีห้าฮิตใช่ไหมครับ ก็มีโอกาสปลดถึง ห้า อัน แล้วก็มีโอกาสหวาดกลัวนะครับจาก สี่จุดห้า วินาทีเพิ่มเป็น ห้า วินาที แล้วก็ขณะอยู่ในสภาพปลุกพลังนะครับ ก็คือเราอาจจะต้องดูจังหวะการใช้ ulti ให้ดี ถ้าเราใช้ ulti ในสภาพหัวขาวเนี่ยมันก็จะไม่ได้มี option สองบรรทัดนี้ขึ้นมา แต่ว่าถ้าหัวแดงเมื่อไหร่เรากดใช้ ulti นะครับนี่จะมีโอกาสลด defense ระดับหนึ่ง ยี่สิบ วินาทีนะครับแล้วก็เพิ่มความน่าสะพรึงกลัวขึ้น ห้า ระดับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเจ๋งมากๆนะครับก็คือว่าคุณอยู่ในร่างหัวแดงอยู่แล้ว ระยะเวลาของร่างหัวแดงก็จะยาวนานขึ้นนะครับได้สูงสุด สิบห้า วินาทีเลยทีเดียวเพราะว่า stack หนึ่ง stack เนี่ยอยู่ได้ สาม วินาทีเนาะห้า stack ก็ สิบห้า วินาทีนะครับต่อมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของ rune ที่ผมใส่กันบ้างนะครับ ก็จะใส่เป็นเซตดาบแล้วก็เซตโทสะนะครับผมไล่ไปเลยนะตั้งแต่เม็ดที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น rune attack นะครับ มี crit damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เอช พี นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ crit rate สี่เปอร์เซ็นต์แม่นยำเอฟเฟกนะครับ แล้วก็ใส่ crit rate crit damage นะครับ เม็ดที่สองผมเลือกใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ได้มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ crit damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ crit rate สี่เปอร์เซ็นต์ attack speed แล้วก็แม่นยำนะครับ เม็ดที่สามนะครับผมก็เป็น crit rate crit damage นะครับผมก็ เอช พี อันนี้เสียดายเป็น เอช พี ธรรมดาถ้าเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์นี่ดีมากเลย แล้วก็ใส่สมุดกับศิลานะครับนี่ crit damage นะครับเม็ดที่สี่นี้ผมเลือกใส่เป็น crit damage นะครับได้มา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะมี เอช พี เปอร์เซ็นต์มา สิบสองเปอร์เซ็นต์ Attack เปอร์เซ็นต์อีก สิบสอง นะครับได้ต้านทานกับ Attack แล้วก็ไส้ในอันนี้พอดีว่าเป็นเม็ดเก่านะครับเอามาจากตัวอื่นนะใส่ Attack เปอร์เซ็นต์ไว้นะครับแต่ว่าก็โอเคนะครับไม่ได้แย่นะจริงๆอยากจะแนะนำว่าใส่เป็น crit rate หรือว่า crit damage ก็ได้นะครับต่อมา rune ที่ห้านะครับเป็น rune เอช พี นะครับก็ได้ Attack เปอร์เซ็นต์มา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ crit rate แปดเปอร์เซ็นต์ crit damage เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ Attack Speed ห้าอันนี้ก็ใส่ข้างในเป็น crit rate crit damage ต่อมาเม็ดสุดท้ายเม็ดที่หกอันนี้ผมเลือกใส่เป็น Attack เปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าใครจะใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ก็ได้เหมือนกันนะนะครับแล้วก็ได้ข้างในเป็น crit rate แปดเปอร์เซ็นต์ crit damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Attack ธรรมดาหลบหลีกนะครับแล้วก็ไส้ในก็ใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์กับ crit damage นะครับไอ้ตรงนี้ชั่วคราวนะเดี๋ยวอนาคตก็จะเปลี่ยนเป็น crit rate ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ crit rate ผมขึ้นแค่เจ็ดสิบสี่เท่านั้นเองนะครับในส่วนของตัวละครทดสอบวันนี้นะครับผมปลด Awake มาจนถึงดาวที่เก้านะครับผมเพราะว่าผมได้ตัวละครกาโร่มาตัวเดียวนะยังไม่มีตัวซ้ำนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับเราจะมาทดสอบการใช้งานจริงของ skill กาโร่กันนะครับอันดับแรกเริ่มที่ skill หนึ่งก่อนนะนี่กด Q นะครับมันก็จะวิ่งเข้าไปต่อยตึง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 ฮิตละ สองพันหกร้อย นะครับจะสังเกตว่าเลือดของกาโร่เนี่ยก็ลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอันนี้ผมจะใช้ย้ำๆเลยนะอ่ะแล้วก็ให้ดู stack ของกาโร่ด้วยเห็นไหมว่าความน่าสะพรึงกลัวหรือว่า stack สีม่วงเนี่ยขึ้นมาสามแล้วผมกดใช้ครั้งหนึ่งนี่ขึ้นมาสี่นะครับเลือดก็ลดไปเรื่อยๆนะครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเคตอนนี้ stack กาโร่เป็น stack เก้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เพื่อที่จะให้กาโร่มันแปลงร่างให้ดูนะ นี่ตอนนี้เนี่ยตอนที่ระหว่างแอนิเมชันแปลงร่างเนี่ยตัวละครกาโร่จะเป็นอมตะนะครับไม่ได้รับ damage แล้วก็ไม่ได้รับ ซี ซี ใดๆนอกจากนั้นเนี่ย damage ก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ นี่เห็นไหมหมัดละ เก้าพันแปดร้อย นะครับจากตอนแรกเริ่มต้นเลยเลือดเต็มๆแล้วก็ไม่มี stack ไม่ได้แปลงร่างเนี่ยหมัดละ สองพันหกร้อย นี่หมัดละหมื่นนะครับยิ่งเลือดน้อยเท่าไหร่ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นนะ skill ที่สองนะครับผมนี่อาจจะมาลอง นี่เป็นการโจมตีหมู่นะครับกว้างพอสมควรแล้วก็เห็นสังเกตไหมครับว่าเลือดของกาโร่เนี่ยจะถูกฟื้นฟูขึ้นมายิ่งถ้าใช้ในร่างหัวแดงนะครับก็จะยิ่งดีขึ้นไปด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill สองรัวๆเพื่อให้มันดูดเลือดขึ้นมาให้เต็มนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าตอนที่ stack buff ม่วงของกาโร่เนี่ยมันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ลดลงตามช่วงเวลานะครับถ้าเรายังไม่ได้แปลงร่างเห็นไหมอันนี้คือในร่างหัวขาว stack เก้ายังไงก็จะค้างเก้าอย่างนั้นเลยนะครับ นี่ผมจะต่อย stack สิบปึ้งปึ้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า stack สิบปึ๊บแปลงร่างนะครับ นี่ตอนนี้เป็นอมตะนะแอนิเมชันแปลงร่างแล้วก็จะใช้ นี่ แปดพัน นะ นี่ หมื่นสี่พัน นะครับ อ่ะตอนนี้เหลือ stack สอง ulti มาแล้วนะครับผมจะใช้ให้ดูปุ๊บเหลือ stack หนึ่งเห็นไหมจาก stack หนึ่งขึ้นมาเป็น stack หกนะครับหมายความว่าถ้าคุณใช้ ulti ของกาโร่ตอนที่อยู่ในร่างหัวแดงเนี่ยนะครับคุณจะสามารถยืดระยะเวลา ulti ของกาโร่ออกไปได้อีกสูงสุดอีกสิบห้าวินะครับ นี่ความโหดนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของกาโร่นะครับผม ต่อมานะครับเดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของ พี วี อี กันก่อนนะครับผมอยากจะแนะนำตัวละครที่เหมาะมากๆเลยที่จะมาใช้กับทีมกาโร่นะครับก็คือจินน้ำนั่นเองอันดับแรกนะครับจินน้ำเนี่ยมี buff attack นะครับกาโร่ที่เป็นตัวละครที่ตีแรงอยู่แล้วก็จะตีแรงมากขึ้นและก็อันดับสองแล้วก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ผมอยากจะแนะนำเป็นจินน้ำก็คือว่าจินน้ำเนี่ยมันสามารถเสกเกราะให้กาโร่ได้ก็คือตัวละครกาโร่เนี่ยครับยิ่งเลือดน้อยเท่าไหร่จะยิ่งตีแรงเท่านั้นใช่ไหมครับแต่ว่าในตอนที่เลือดน้อยเนี่ยมันก็จะยิ่งสุ่มเสี่ยงกับการโดนโจมตีตายนะครับเพราะฉะนั้นเกราะจินน้ำเนี่ยจะเข้ามาช่วยตรงนี้และที่สำคัญนะครับตอนที่กาโร่เลือดน้อยเนี่ยยกตัวอย่างนะครับ เอช พี กาโร่เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ กาโร่จะได้รับ damage น้อยลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ damage ที่มันจะทำได้กับเกราะของจินน้ำเนี่ยมันก็จะน้อยตามด้วยนะคือหมายความว่าเกราะของจินน้ำยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นกับตัวละครกาโร่ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่จินน้ำเนี่ยมันจะทำให้กาโร่เนี่ยสามารถ maintain ตัวเองอยู่ในสถานะเลือดน้อยได้และไม่ตายนะครับนอกจากนั้นก็ยัง spam skill สองรัวๆเพื่อฟื้นฟูเลือดตัวเองกลับมาได้แล้วก็ตอนที่เกราะจินน้ำเนี่ยก็ buff attack อีกด้วยนะครับเป็นตัวละครที่เหมาะมากๆเลยเกิดมาคู่กันเลยนะครับคู่นี้โอเคครับต่อมาเดี๋ยวจะพาไปลองทดสอบในหอคอยนภากันแล้วกันนะครับจะได้ดูว่ากาโร่เนี่ยเวลาเล่นจริงมันเป็นยังไงนะครับโอเคมาแล้วอันดับแรกแนะนำนะครับว่าให้เก็บ stack นะครับด้วย skill หนึ่งก็ได้หรือว่าถ้าเป็นตัวละครแบบว่าโดนลุมเยอะๆเนี่ยเห็นไหมกาโร่ stack จะขึ้นไวมากนะครับ นี่เห็นไหม
使用できません。
อ่ะตอนนี้ stack หกแล้วนะครับอ่ะกดต่อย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 นะครับแล้วก็ในระหว่างที่จินน้ำเกราะให้เนี่ยตัวละครกาโร่ก็จะสามารถ maintain นะครับสภาพของการเลือดน้อยเพื่อให้ต่อยแรงที่สุดไว้ได้อีกยาวๆนะครับอ่ะ stack สิบแปลงร่างเมื่อแปลงร่างแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ skill สองรัวๆนะครับผมใช้ skill สองอย่างเดียวเลยนี่ ตึบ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 เห็นไหมสองหมื่นกว่าเห็นไหมครับโดนเป็นหมู่ติด fear อีกต่างหากนะครับนี่วิ่งมาตรงนี้ รอปุ๊บอ่ะ skill สองอีก ปุ๊บตึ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 บนี่ ulti ออกด้วยนะครับเห็นไหมว่าระยะเวลาของร่างหัวแดงก็จะยิ่งนานขึ้นอีกนะครับถ้าใช้ ulti ตอนที่กาโร่อยู่ในร่างหัวแดงเห็นไหมเนี่ยยืนหัวแดงยาวๆนะครับดูดเลือดขึ้นมาเลือดเต็มละนะครับ นี่ต่อยปึ๊บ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 นี่นะครับต่อย ปึ๊บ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 หมัดละหมื่นนะครับผมแล้วก็ยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งต่อยแรงด้วยก็โอเคครับต่อมานะเพื่อนๆอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยไปลองอะไรใน พี วี อี ทำไมไม่มาลองใน RTA อ่ะเดี๋ยวจะมาพามาลองงานของจริงให้ดูนะครับอาจับคู่เลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูหน้างานจริงกันบ้างนะครับผมอันนี้ผมจับกาโร่นะอ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์แวมก่อนเพราะว่าแวมเนี่ยเป็นตัวที่ฆ่ากาโร่ได้นะ damage มันแรงนะครับ กาโร่ stack สิบแปลงร่างแล้วพอแปลงร่างปุ๊บก็ต่อยรัวๆครับเห็นไหมเลือดน้อยนะแต่ไม่ตายปึ๊บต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 ่อยดูดเลือดคืนครับต่อไป stack สี่ดูนะต่อยปุ๊บตึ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 บเป็นหมู่ครับดูดเลือดคืนครับหายหมดครับ เรียบร้อยเก็บชนะแค่นี้เลยนะครับผม <laughs> รอให้มันแปลงร่างนะครับแล้วก็ใช้ skill สองนะครับดูดเลือดคืนรัวๆนะครับยิ่งเลือดน้อยเท่าไหร่ยิ่งแรงเท่านั้นและโดยเฉพาะถ้ามีจินน้ำเนี่ยที่มาคอย buff เกราะให้ save ในตอนที่เลือดน้อยๆนะครับมันก็จะ maintain ตัวเองให้อยู่ใน state ที่แบบเลือดน้อยได้ตลอดเวลาแล้วก็ยาวนานขึ้นแล้วก็ตายยากมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอันนี้รอบนี้โชคดีนะครับเขาไม่ได้แบนวาน้ำวาน้ำก็สามารถเด้งเลือดช่วยได้ด้วยนะครับก็นั่นแหละครับผมต่อย skill สองรัวๆอ่ามาดูอีกสักตาหนึ่งนะครับผมอันนี้ผมจับสลัดน้ำก่อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้สลัดน้ำเนี่ยได้ spam skill นะให้กาโร่มันไปอยู่กลางวงเอากาโร่แปลงร่างไวมากนะครับผมเอาแปลงร่างแล้วก็ต้องจับแล้วครับเปลี่ยนสลับมาเป็นกาโร่เลือดเหลือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ต่อยกลางวงอย่างเดียวเลยครับ ต่อยปึ๊บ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 เห็นไหมโอ้ยโดนไปนะครับ ปึ๊บ รอครับ รอครับต่อยอีก ตึ๊บตึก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 ดูดเลือดคืนครับ วิ่งไล่ต่อยไปฮะเรียบร้อยเมนแตกนะครับ อ่ะกาโลอีกต่อยอีกตึ๊บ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 หมื่นห้าหมื่นสองครับ fear ครับพอ fear แล้วโดนวิ่งหนีด้วยครับสุดยอดครับกาโร่ครับของจริงครับ ต่อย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 ดูดเลือดนะครับตอนนี้เลือดขึ้นมา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ถ้าเหลือตัวเดียวแล้วนี่ก็สามารถใช้ skill หนึ่งแบบว่า deal damage ที่แรงขึ้นได้นะครับนี่ตึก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 เห็นไหมหมัดละ สามพันหกร้อย เรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะสำหรับการใช้กาโร่ใน RTA นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละคร ห้า ดาว Collapse นะครับผมกาโร่ธาตุน้ำนะครับผมจะบอกว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะทั้งความถึกนะครับที่แบบเวลาเลือดน้อยก็ยิ่งโดนโจมตีเบาลงด้วยแล้วก็ยิ่งเลือดน้อยมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสามารถตีได้แรงขึ้นด้วยโดยเฉพาะ skill ที่สองนะครับที่เป็น skill หมู่นะครับยิ่งศัตรูเป้าหมายโดนโจมตีเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งดูดเลือดคืนมาได้มากเท่านั้นนะครับเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยทั้งใน พี วี อี แล้วก็ พี วี อี นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับใครที่อยากดูตัวละครตัวไหนเนี่ยก็สามารถขอกันเข้ามาได้นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคุณดูด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ TopGame Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ